สวัสดีครับผม มาเจอกับผมอีกเช่นเดิมครับ กับ การถ่ายทำในครั้งนี้ วันนี้ผมจะพาผู้ที่ ทำสวนกล้วย และก็ผู้ที่พบเจอผมนะครับ หรือผู้ที่ทำอาชีพเกษตรนะครับ มาดูและติดตามสวนกล้วยที่อยู่หน้าจอขณะนี้นะครับ จากการถ่ายทำครั้งที่แล้วครับ ผม ได้ให้ความหมายว่าถ้ามีโอกาสจะพามาถ่ายทำสวนกล้วยในแปลงนี้ให้ดูอีกนะครับ ที่พ่อเขาปลูกเขาไว้นะครับ ที่ได้ให้ความหมายว่ากล้วย ที่เห็นขณะนี้ว่า ตัดเครือที่1เครือที่2แล้วว่ากอหนึ่งเนี่ยจะได้ตกเครือทีเดียว4 3 4 ถึง 5 เครือทีเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไปตามความคาดหวังนะครับ เจอปัญหาเรื่องตายพายก่อนนะครับ เจอปัญหาเรื่องตายพายลงถือว่าเสียหายมากนะครับ สภาพที่เห็นก็อยู่อย่างหน้าจอขณะนี้นะครับ แปลงนี้นะครับที่มาถ่ายทำครั้งที่แล้วว่า1กอจะได้4ตก3 4 5 เครือนะครับ บางกอก็ได้นะครับ แต่ว่าบางกอก็ไม่ได้ครับ คือ มี กล้วยที่เป็นโรคระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ สภาพนี้ก็อย่างที่เห็นนี่เลยครับ นี่คือภาพจริงนะครับ แปลงที่ดูในการถ่ายทำเมื่อครั้งก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือๆนี่ก็จะเห็นนี่ก็พอดี คุณพ่อเอาไฟจุดเนี่ย ก็จะไม่ไหม้อย่างนี้หน่อยก็จะดูไม่สวยแล้วก็เตรียมจะล้างป่านี้นะครับ แล้วก็จะปลูกใหม่อีก มาดูป่าที่ตอนที่ผมถ่ายทำไว้เมื่อครั้งที่แล้วที่กำลังปลูก ได้ประมาณ ไม่เกิน1 เดือนครับ นี่สภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ กำลังเริ่มตกเครือกันครับ แล้วก็มีตายพายครับนี่ใบเหลืองๆอย่างนี้ครับ ใบเหลืองๆอย่างนี้ ถือว่า กำลังเริ่มเป็นครับ แล้วก็กำลังหาวิธีว่าจะทำยังไงจะ ปลูกกล้วยแล้ว ให้กล้วยงดงาม สัก กอหนึ่ง3 เครือ4 เครือให้ได้ ในแปลงนี้ครับปลูกกล้วย น้ำว้า กล้วยไข่และกล้วยหอมทองคละกันอยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมหมุนกล้องให้ดูครับจากด้านนี้ครับ ก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามเว้นทางรถวิ่งตรงกลางหน่อยนะ ก็กำลังตกเครือครับ กล้วยหอมนี่ครับ อันนี้กล้วยน้ำว้าครับ แล้วก็มีด้านนู้นกล้วยไข่ เดี๋ยวพาชม เครือ กล้วยน้ำว้าก่อนสักหน่อยหนึ่งแล้วก็กล้วยหอมทองแล้วกันครับ นี่ครับกล้วย น้ำว้า และนี่กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง กำลังเริ่มเก็บผลผลิตครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นกล้วยหอมทองล้วนเลย แล้วก็ ดูกล้วยหอมทอง กอนี้นะครับกำลัง ใกล้จะแก่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นครับ อันนี้ก็จะมีกล้วยเล็บมือนางปนนะครับนี่เล็บมือนาง ผมขอย้ำไว้นิดนะครับว่าการทำสวนกล้วยแปลงนี้ไม่ได้ทำสวนกล้วยแบบ ตั้งหน้าตั้งตาทำสวนกล้วย อย่างเดียวคือผลพลอยได้จากการทำ ฟาร์มปลาฟาร์มหมูนะฮะซึ่งต้องสูบน้ำออกมาอยู่แล้วก็เลยเอามาปลูกกล้วย เสริมๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ได้ห่อ กล้วยหอมนะครับนี่แปลงนี้เป็นกล้วยหอมทั้งหมดนะครับ ตกเครือกันแทบทุกเกาะ ทุกต้นเลยครับ เขาปลูกชุดเดียวกันเลย ไม่ได้ห่อครับบางต้นก็ค้ำบางต้นก็ไม่ค้ำนะครับ สภาพผิวของกล้วยก็จะไม่ค่อยสวยครับเพราะไม่ได้ห่อ อันนี้ยังไม่แก่นะครับ เครือใหญ่ๆก็มีครับ ราคาที่ขายณวันนี้นะครับผมกล้วยหอม ที่ครอบครัวขายเนี่ย ถ้าหวีใหญ่เลยนะครับขายราคา35 บาท แล้วเล็กก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ หวีใหญ่35ลดลงมาก็30ลดลงมาก็25ลดลงมาก็20อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ผลิตขายแบบ ตัดทีเดียวพ่อค้า คนกลางเข้ามาซื้อเหมาไปหมดสวนไม่ได้ขายลักษณะนั้นนะครับ คือเขาจะพยายามขายกัน จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่ในชุมชนอำเภอในตำบลในหมู่บ้านเนี่ยครับ ก็ การขายกล้วยก็จะทำให้ ราคาของกล้วยเนี่ย ไม่ถึงกับเป็นราคาที่ส่งไปเลยราคาก็ไม่ได้เป็นราคาแพงแบบปลายทางเลย แล้วก็ราคาก็อยู่ตรงกลางๆสำหรับผู้กินเนี่ย ซื้อปลีกซื้อส่งน่าจะอยู่ในราคาใกล้ๆเคียงกันครับ อันนี้เป็นภาพรวมของแปลงกล้วยหอมทองครับ ดูแล้วก็สำหรับผมเนี่ย มาดูแล้วก็รู้สึก เพลินตาดีครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ย ไม่ถึงขั้นสำหรับสวนกล้วยที่เขาทำโดยมืออาชีพนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า
ถ่ายเครือมันดูไอ้นู้น
ส่วนหน่อหอมทองนะครับ เดี๋ยว หากผู้ใดสนใจนะครับ ก็ลองทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ติดต่อซื้อขายกัน ผมคาดว่านะครับว่าจะขายกันในราคาที่แบ่งกันไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ หากผู้ใดสนใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะจบเรื่องราวแล้วก็การพามาชม สวนกล้วยที่ถ่ายทำเป็นตอนที่2ตอนที่3เนี่ยครับ ถ้าใครย้อนหลังไปดูก็จะเห็น การมาถ่ายทำที่ตอนเริ่มต้นของแปลงนี้ครับ ผมจะจบไว้นะตรงนี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีเป็นความเพลิดเพลิน ความสนุกสนานแล้วก็เป็น แรงกระตุ้นให้คนอยากปลูกกล้วยหรือ หาวิธีในการ ดูแลสวนกล้วยของเจ้าของให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมจบไว้ในตรงนี้สวัสดีครับ